เอาละทีนี้ไปกันที่ไฮไลท์อีกหนึ่งรายการ
อืม
ก็ข้ามไปที่อังกฤษนู่นเลยนะ
อ่า
กระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยนะ
นะแมนยูไนเต็ดเขาชิงเข้ารอบไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ จับสลากกันเรียบร้อยแล้วนะครับคือไปดูผลจับสลากเลยก็ได้มั้งเพราะว่า
ค่ะ อืม
ผลการแข่งขันเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะทราบกันไปแล้วนะฮะนี่และ
ผลการแข่งขันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ เออลิเวอร์พูลชนะ
คาราบาวครับนี่
ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่แชมป์เก่าเจอกับรองแชมป์เก่า
อ่า
เอ
ใช่
เออ
อ
แมนยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลจับสลากมาเจอกันเองนี่รอบนี้รอบสี่กุ๊กกิ๊กมันคือ
ค่ะ อืม
สิบหก ทีมสุดท้ายใน สิบหก
ค่ะ
ทีมเนี่ยมีทีมจากพรีเมียร์ลีกเข้ามาเกินครึ่งนะก็คือสิบ
อืม
ทีมนะครับแล้วก็อีก
โห
สาม ทีมเป็นแชมเปี้ยนชิพ
อืม
สอง ทีมเป็นลีกวันแล้วก็มีทีมนึงจากลีกทู
โอ
แล้วลีกทูกับลีกวันมันจับเจอกันเองด้วย
้ เออ
แมนฟิลด์กับพอร์ตเวลเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนฟิลด์หรือพอร์ตเวลเนี่ยแมนฟิลด์ลีกทูพอร์ตเวลลีกวันจะมีทีมนึงเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแน่
ค่ะ
อิปสวิชจากแชมเปี้ยนชิพเจอฟูลแลมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลนี่เป็น rematch นัดชิง จริงๆก็คือฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าย้อนหลังกลับไปมันไม่ถึงปีนะ
ครับ
ถูกไหมเพราะเตะนัด
อืม
อืม
ชิงกันเมื่อช่วงประมาณสักกุมภาถ้าจะไม่ผิดนะครับบอร์นมัธเจอลิเวอร์พูลนะครับเชลซีเจอแบล็กเบิร์นเอ่ออาร์เซนอลไปเยือนเวสต์แฮมเอเวอร์ตันเจอเบิร์นลีย์พวกเนี้ยโอ้โหเรียกว่าพรีเมียร์ลีกเจอกันเองหลายทีมเลยนะครับแล้วก็เอ็กเซเตอร์นะครับหรือว่าเอ็กซ์เตอร์เนี่ยก็เจอกับมิดเดิลสเบอร์ลีกวันเจอกับแชมเปี้ยนชิพนะฮะ
หลายทีม อืม
ก็ไฮไลท์ก็นั่นแหละอยู่ที่การเจอกันเองของแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่า
อืม
นะครับ
นะ
แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานก็เอาชนะเลสเตอร์
ค่ะ
สามต่อหนึ่งโดนนำไปก่อนนะครับ
อืมอุ้ยสูตรเดิมเลยนะ
ตอนนี้เรามีโอ้โดนโดนคือเป็นเป็นวิธีเรียกกำลังใจของลิเวอร์พูลเขา
อืม <laughs>
มีคลิปหลังจบเกมด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ทัศนะจากคุณเจมส์คุณเจมส์ลาลิก้าจริงๆนะเจมส์นี่เขาเรื่องบอลสเปนนี่เขา
เชี่ยวชาญ
เขาเชี่ยวชาญว่าเขาพูดสเปนได้ฟังสเปนได้แต่เขาก็เวลาพูดถึงลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม อืม
เรียกเขาเจมส์ลาลิก้าไม่ได้เขาจะโกรธ
เนาะ
เขาบอกต้องเรียกเขาว่าเจมส์แอนฟิลด์
นี
เออ
่
อ่ะไปไปฟังทัศนะจากคุณเจมส์แอนฟิลด์กันหน่อยฮะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ผมเจมส์ลาลีกานะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลฉายภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือโดนก่อน แต่นะครับ ทุกคนเห็นรูปเกมแล้วก็อุ่นใจครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะ comeback กลับมาได้ และก็ comeback กลับมาได้จริงครับ เกมดีกว่าชัดเจน สร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าครึ่งแรกติดติดขัดขัดเลสเตอร์ยังแข็งแรงยังขืนได้อยู่นะครับ จุดหนึ่งที่น่าพึงพอใจสำหรับชัยชนะในนัดนี้คือการได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จุดที่สองก็คือการได้เห็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา invert คนใหม่อย่างเคอร์ติสโจนนะครับนี่คือการลงเล่นในบทบาทนี้อย่างชัดเจน ซึ่งทำได้ดีครับทำได้ดี สามก็คือ นักเตะที่ลงไปเล่นในชุด สิบเอ็ด คนแรกเนี่ยนะครับคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใน ทัวร์นาเมนต์ระดับนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลีกคัพนะครับ เอฟ เอ คัพรอบแรกๆหรือฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแรกๆเนี่ยนะครับแล้วลิเวอร์พูลใช้ชุดนี้และทำผลงานได้ขนาดนี้ถือว่า Squad Depth มีคุณภาพนะครับแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่แตกต่างจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นชัยชนะที่บ่งชี้หลายๆอย่างครับว่าลิเวอร์พูลกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะนี่คือคุณเจมส์นะครับ คุณหน้าคุณตากันดีนะครับก็
ค่ะ อืม
หนึ่งในคอลัมนิสต์ของเรา
ใช่
เออนะ
นะ
เออนะคะจบสวยด้วยนะเมื่อกี้เขาพูดว่าเนี่ยลิเวอร์พูลกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆใช
ก็ลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งนะฮะ
ใช่
่
คือบริษัทรับพนันถูกกฎหมายคือที่ต่างประเทศเขา เรื่องพวกนี้เขาถูกกฎหมาย
อืม
ค่ะ
นะครับก็ ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบไปแล้ว
อืม
นะแมนซิตี้นี่แพ้นิวคาสเซิลใช่ไหมลิเวอร์พูลก็เป็นเต็งหนึ่งเวลานี้แต่ว่าในระดับที่สูสีกันมากนะ
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาหนึ่งบาทไปแลกสามบาท
ค่ะ
เออ
อาร์เซนอลเป็นเต็งสอง
อืม
ครับ
เอาหนึ่งบาทไปแลกสามบาทห้าสิบ
อ
อืม
เออประมาณนี้
ืม
แมนเชสเตอร์เจ็ดหนึ่งบาทไปแลกสี่บาทนี่ดูครับว่ามันใกล้เคียงกันขนาดไหนแล้วก็นิวคาสเซิลกับเชลซีเนี่ยเต็งสี่ร่วมกันนะครับเอาหนึ่งบาทไปแลกห้าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าจะมองถึงเรื่องตัวเต็งจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณห้าทีมนี้เพราะว่า
อืม
อืม
ถัดไปคือเวสต์แฮมเนี่ยมันสิบสี่ต่อละ
โอ
ครับ
ใช่ไหมก็จะมองว่าเป็นเหมือนกึ่งๆมานอกสายตาละ
้
นะครับแต่ว่าไม่มีใครเป็นเต็งจ๋าส่วนอันดับสุดท้ายคือ
ค่ะ อืม
Blackburn Rovers นะครับด้วยโปรแกรมที่ต้องไปเยือนเชลซีก็อาจจะถือว่าหนักหน่อยนะแต่ผมบอกได้เลยว่าพลิกล็อกได้นะเชลซีก็ยังแบบ
อืม อืม ช่วงนี้เนาะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะโอเคก็นั่นคือความเคลื่อนไหวของลีกครับโอ้ขออภัย อ่าเต็งสุดท้ายไม่ใช่แบล็กเบิร์นนะครับเป็นพอร์ตเวล
เออ
อ่าพอร์ตเวลสองร้อยห้าสิบอืมสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ต่อนุ่นนะแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ยก
อืม
อ่าชื่นชมชื่นชมโซโบก็คือ
พี่ดอมของหนูเอง
เฮ้ย กลายเป็นพี่น้องของหนูไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> ของหนูเลยตอนนี้เพราะหนูชอบเขามากน่ารัก เบอร์แปด
แต่ว่าพี่บอกเลยว่า
ทำไมคะ
คู่แข่งกุ๊กกิ๊กเยอะนะ เพราะว่าพี่ดอมเนี่ยคือเสื้อเขาขายดีที่สุดแล้วอ่ะอันดับหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไร ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ
เออ
ปกติมันต้องเป็นซาร่าไง
เออ นี่เตรียมจะไปถอยมาแล้วเนี่ย
พี่ว่าเราถ้าเราชอบแบบ โจโกเมสหรือจะไม่มีคู่แข่งนะ จริงๆอ๋อชอบความท้าทายใช่ไหมโซบอสไลน์นี่เขาเท่จริงแล้วเมื่อวานนี้เขายิงเขาเขาบอกว่ายิงลูกไฟแบบว่า
เป็นคนชอบความตื่นเต้นและท้าทายไม่เป็นไร อุ้ยเท่มากเลย ท่าดีมาก
สับ <laughs> ท่าดีมาก
ท่าดีมากสวยอืม
เขายิงสวยเขายิงตุ้มแล้วบอลมันพุ่งแบบโอ้โห
สามเหลี่ยมเลยอ่ะ
แล้วเขามีไปเปรียบเทียบ
อืม
อืม
กับสตีเวนเจอร์ราร์ดซึ่งเป็น
ใช่
ตำนานของลิเวอร์พูลเนี่ย
เจ้าของเสื้อเบอร์นี้ด้วย
อืม
เจ้าของเสื้อเบอร์แปดเนี่ย
อืม
แบบท่ายิงท่ากระโดดดีใจมันเหมือนเจอร์ราร์ดเลย
เหมือนกัน
อืม
อืม
นะก็ก็เลยแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชมโซบอสไลน์ว่า
อืม
เหมือนไม่ต้องปรับตัวเลย คือเหมือนเล่นได้ตั้งแต่นาทีแรกของการของของการมาอยู่กับลิเวอร์พูลเลยนะครับเล่นดีแล้วชื่นชมเลสเตอร์ว่าวางแผนมารัดกุม
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เรื่องของการเสียประตูแรกเนี่ยเราเริ่มเกมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะเสียประตูตั้งแต่นาทีที่สาม
ค่ะ เออ
นะซึ่งก็เป็นคำพูดที่คล็อปบอกว่าพูดบ่อยละนะก
อืม็
แต่ครึ่งแรกเราก็มีโอกาสหลายครั้งนะซึ่งมันก็น่าแปลกใจว่าทำไมมันไม่เป็นประตูมันมัน แต่ฟุตบอลก็อย่างเงี้ยบางทีมีโอกาสแต่ว่ามันทำประตูไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ายิ่งเล่นไปเราก็ครองเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้
อืม
ส่วนโซบอสไลหรือว่าดอมเนี่ยก็ปรับตัวได้เร็วมากๆเลยแทบจะตั้งแต่นาทีแรกด้วยซ้ำเป็นผู้เล่นระดับท็อปไม่เคยหยุดนิ่งแล้วก็
อืม
ยังคงเรียนรู้
ค่ะ
สิ่งต่างๆเนี่ยตลอดเวลานะครับ
อืม
นะอ่าแล้วก็จาเรลคอนซ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้คำชื่นชมนะเป็นกองหลังดาวรุ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเล่นดีมากนะครับในเกมนี้ก็ยิ่งยิ่งดีขึ้นอีกซึ่ง คอนซ่าก็บอกว่าเกมนี้เราเริ่มต้นกันไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าสามนาทีก็เสียประตูแล้ว
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ครองเกมได้แล้วก็ กลับมาชนะได้ในที่สุด
แต่หลายคนก็ชื่นชมคนนั้นนะเอนโดปะ
เอนโด
เอนโด
อืม
วาตารุเอนโดอ่า
เอนโดเออเก่งนะ
ก็ ใช่เขา เขาเป็นนักเตะใหม่แล้วก็
ค่ะ ที่ตอนแรกบอกว่าเอ๊ะมีความ
มาช่วง
politely สูงมีความเกรงใจสูง
ใช่โพไลท์
อืม
เหมือนเล่นเล่นสุภาพไปนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เลยโอเคงั้นผมผมดุดันให้เจ้านายเห็นแล้วกันผมไล่เตะไล่ฟัดแบบครึ่งหลังโดนใบหลงใบเหลือง
ดุดันไม่เกรงใจใครใช่ไหม
ครับ
เออแต่ว่าอย่างเงี้ยที่โค้ชต้องการเออนะก็เป็นภาพที่ดีของลิเวอร์พูลตอนนี้ชนะมาต่อเนื่องแล้ว
เออ อืม ใช
นะครั่บ อีกคู่หนึ่งก็คือนิวคาสเซิลก็ เขี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบนะ
ครับ
อืม
นะครับอเล็กซานเดอร์อิซักลงสนามก็จัดจัดตัวนี่ถือว่าเน้นนะสำหรับนิวคาสเซิลอ่ะนะครับเขามีซานโดโตนาลีมีโชลินตันลงสนามเป็นตัวจริง
ค่ะ
ส่วน
อืม
อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาปรับผู้รักษาประตูใช้ออเตก้าเฝ้าเสานะแต่ว่าก็มีแจ็คกรีลิชมีฮูเล่นอาวาเลสนะ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าก็อ่าเออร์ลิงฮาแลนด์ก็นั่งสำรองไป
ไม่ได้ลงสนามนะ
ใช่ประตูก็มาในนาทีที่ห้าสิบสามนะโชลินตันกระชากมาแล้วก็เปิดเข้ามาที่อิซักยิงจากหกหลาเข้าประตูเคลียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบนะ
ค่ะ
ก็เข้าไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
อืมฮะ
ได้ล้างตาละ
อืม
ครับเอ็ดดี้
ค่ะ
เอ็ดดี้ฮาวว่าไง
ฮาว อืมนะก็บอกว่าขอคว้าแชมป์คาราบาวครับล้างแค้นเมื่อปีที่แล้วนะเออนะ
<laughs> เฮ้ยพี่ว่าเป็นไปได้นะนิวคาสเซิลนี่
คือ
อืม
ดูเขาจัดตัวเน้น
คือคือพอนัดต่อไปมาเจอกับแมนยูในในลีกครับเนี่ยนะดูแล้วน่าจะมีความมุ่งมั่นมากกว่า
เออเออไม่กลัวเขาไม่
อืม
ใช่
กลัวแน่นะนิวคาสเซิลเวลานี้
อืมแต่แต่แต่ว่าไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยมันก็นะ
อืมอืมก็อาจจะ
อืมยัง อาจจะยากหน่อย
วัดได้วัดได้อะแต่พี่ว่าพี่ว่ามันออกได้หมดเลยนะสามหน้านะครับ
เออ อืม
แล้วเกมมันไม่มีไม่มีต่อเวลาไม่มี วี อาร์ ใช่ไหมอันนี้
ใช่
อืม
ก็ จบจบเกมก็สิบนาทีเสมอก็ยิงจุดโทษเลย
ครับ
ส่วนเป๊ปเนี่ยเขาบอกว่าคุณคิดว่าเราลุ้นสี่แชมป์เหรอ เขาตกรอบอ่ะแล้วคุณคิด
เออ
เออ
ว่าเราจะลุ้นสี่แชมป์เหรอ ไม่หรอกผม happy กับ triple แชมป์มากกว่าเขาอาจจะพูดแบบขำๆของเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแต่ว่าเขาก็ ยินดีกับนิวคาสเซิลนะแสดงความยินดีว่าขอแสดงความยินดีกับนิวคาสเซิลด้วยที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เล่นได้ดีนะครับ
ครับ อืม
อืม
คือเอ่อเขาบอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยเล่นได้ดีในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยนิวคาสเซิลดุดันขึ้นเล่นดีขึ้นแล้วก็สร้างปัญหาให้เขาได้เยอะขึ้น
อืม
นะ แต่ว่าเขาไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอกสำหรับถ้วยนี้
อืม เออ ก็บอกว่าเขาชอบ
กุ๊กกิ๊ก
triple แชมป์ไง
เออก็คือพลาดถ้วยนี้ไปแต่ถ้วยนี้มันเป็นถ้วยที่เล็กสุด
ถ้วยเล็กสุด
เออแต่ว่า
อืม
อืม
อีกสามอีกสามถ้วยถ้าเขาทำได้ก็คือ triple แชมป์เหมือนฤดูกาลที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นะ
เออ
อ้าวเชลซีบ้าง
ครับเชลซีนะฮะ
โห
ชนะไบรตัน
ก็ต้องบอกว่าเมื่อเมื่อวานนี้เกือบไม่ชนะนะ
โอ้โหเกมต้องบอกว่าเกมนี้ หืดอะ
หืดขึ้นคอ
หืดหืด
เออ
เออ
หืด แต่ชนะได้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็นิโคลัสแจ็กสันยิงนะครับแล้วก็จริงๆเขายิงอีกลูกอีกลูกหนึ่งด้วยนะแต่ว่า
อืม
อืม
ไลน์แมนยกธงขึ้นมาแล้วจากภาพช้าเนี่ยมันไม่น่าจะล้ำ
ครับ
แต่เผอิญว่ารายการนี้มันไม่มี วี อาร์ มาช่วย
ตัดสินมาช่วยดู
มามาช่วยมาช่วยมาช่วยแบบเป็นการตัดสินที่สองของกรรมการอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ลูกนั้นก็เลยเป็นล้ำหน้าไปนะครับหรือว่านักเตะดาวรุ่งของเชลซีอูโกชุกวูเนี่ยไปย่ำใส่ผู้เล่นของไบรตันถ้ามีวี
อืม
อาร์ เนี่ยอาจจะโดนใบแดงไปแล้ว นะครับแต่ว่าไม่มี วี อาร์ ก็รอดไป นะ หลังจบเกมนะครับนี่นี่แจ็คสันนะก็
โอ้
พี่มันเหลี่ยมคล้ายๆด็อกบาร์เหมือนกันนะเนี่ยเหลี่ยมเนี้ย
อืม
คล้ายๆนะแต่ว่าการทำประตูนั้นน้อยน้อยกว่าดร็อกบาไปหน่อย
เออ ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะนะโปเชโน่นี่ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมของทีมนะเขาน่าจะหมายถึงว่าผลงานช่วงที่ผ่านๆมามันไม่ดีก็เรียกว่าเกมเนี้ยทำให้แฟนบอลได้เห็นว่าเออทีมไม่ได้อยู่กับที่นะ
อืม ใช
พยายาม่จะทำอะไรบางอย่างที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็พอใจกับผลงานในนัดนี้แล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญคือทีมจะต้องเก็บเอาโมเมนตัมนี้เอาไว้อะเออให้มันสม่ำเสมอนะครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันยิงประตูได้ก็ถือว่าสำคัญเพราะว่ามันทำให้ตัวนักเตะเนี่ยเออมีความมั่นใจเพราะว่าคนเป็นกองหน้าแล้วยิงไม่ได้เนี่ยมันกดดัน
อืม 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 ใช่นะคะ
นะ อ่าโคพาเมอร์เขาก็ชมเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะเขากล่าวชมเขาบอกว่าเนี่ยออกสตาร์ตตัวจริงเป็นครั้งแรกกับทีมเลยนะ แล้วโคก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากอืมเขาคือปัจจัยหลักที่ทำให้เราชนะเกมเกมนี้เลย
อืม อ่า
แต่ก็อย่างไรก็ตามเขาก็ยังเด็ก
ใช่
และเราก็ต้องเหมือนให้เวลาในการปรับตัวกับสโมสร แล้วก็กรุงลอนดอนอีกด้วยสำหรับเขาเนี่ยต้องปรับตัวหน่อย
ใช่ว่า โอ้มันมาอยู่
อืม
ก็ต้องย้ายจากแมนเชสเตอร์มาอยู่ลอนดอนน่ะใช่ไหมก็อาจจะแบบ
ครับ อืม ปรับตัวยาก
อาจจะต้อง
สภาพ
นิดหน่อย
ปรับตัวนิดนึง
พื้นที่ทีมใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยมัน
เออ
ทีนี้เชลซีมีปัญหาเพิ่มตรงเบนชิลเวลเจ็บเนี่ย
ก็ต้องปรับตัว
อือหือ
อืม
โอ้น่าไม่รู้ว่าเจ็บนานแค่ไหนนะเนี่ยกลายเป็นว่าวิงแบ็กสองฝั่งไปอีกละลิสเจมส์นี่
ฮะ
เจ็บไปก่อนละแล้วเนี่ยเบน
อืม
ครับ
ชิลเวลเจ็บอีก
อืม
น่าน่าเห็นใจจริงนะครับ
เนาะอืม
อืม แล้วฟีฟ่าเดย์กระทบกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะฮะ
ใช่
แบ็กซ้ายเนี่ยคือลูกชอก็เจ็บไปแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะไม่รู้เซาเกตจะใช้ใครมายืนดีเออ
ใช่ อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา